สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ มานำเสนอ เป็น 6006 นะครับ T5 6006 เสื้อเรียบนะครับ T5 เป็น 6006 ตัวเต็มนะครับ อันนี้ก็เครื่องยนต์ดีครับ เครื่องยนต์ไม่หลวมนะครับ ก็คอช้างใหม่สองข้างนะครับซองคานสวย ครับคานใบมีดสวยนะครับ ชุดด้านหน้า TT First นะครับ ปั๊มขาวใช้ของเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เป็นของ CNH นะครับ CNH ครับยกไวครับคันนี้ยกหางไว ไม่ต้องเบิ้ลเลยครับไฮดรอลิกดีมากนะครับฝาเกียร์ก็ใหม่ครับก็มีซึมนิดๆหน่อยๆครับ ซึมจะมีรู้สึกว่าซึมตรงแท่นพวงมาลัยนะครับน้ำมัน power ซึมออกก็ยังไม่ได้เช็คอะไรนะครับรถเข้ามา ก็ให้ดูนะครับ ยางใหม่ครับสองเส้นยางหลังใหม่นะครับยางหน้าก็ใหม่ครับไม่ใช่สองเส้นยางสี่เส้นเลยครับยางใหม่ๆอยู่ครับประมาณแต่คนละยี่ห้อนะครับ ข้างซ้ายจะเป็น Firestone ข้างซ้าย D-Stone ครับดูผิดข้างขวาจะเป็น Firestone นะครับ ดอกพอๆกันนะครับ ดอกสูงพอกัน ก็ดอกประมาณ 90%ได้ครับ เกือบเต็มเลยครับ ครับ สภาพดอกเหมือนกันเลยครับผานเป็นผาน6ครับ ติดรถมาผาน6 TT First ครับ หน้าหลัง TT First ครับแขนก็โอเคครับ แขนดูสวยอยู่ ครับแขนลากสวยอยู่ ครับหูสะโพกสวยครับไม่แตกนะครับไม่แตกนะครับตำหนิก็จะมีตรงฝาไฮนะครับ ฝั่งซ้าย ครับโครงหางสวยครับโครงหางสวยตำหนิที่เห็นก็ชัดเจนก็คือที่เดียวครับตัวนี้ฝาไฮฝั่งซ้ายครับ จะโอบเชื่อมมันครับ แต่ว่าไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสหรือถ้าซีเรียสเราก็เปลี่ยนให้ได้ครับ คุยราคากันได้นะครับ ก็เก็บนิดเดียวครับตัวนี้ไม่ได้แต่ไม่ได้รั่วซึมนะครับ แค่มีรอยเชื่อมมานะครับ ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะครับก็ทับมาแล้วครับ สภาพยางครับ ยางก็ 90%ครับเกือบ 100%เลยครับ ท้าย D4 เกียร์ D5 นะครับ ตรงรุ่นนะครับ เป็น 6006 เต็มนะครับ คันนี้เป็นเครื่องเทอร์โบนะครับ ลูกค้าเจ้าของเก่าเขาติดเทอร์โบมานะครับพวงมาลัยเบาครับ power ครับเครื่องไม่หลวมนะครับ ไม่กินน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่ออกไอครับ ภายนอกก็อาจจะดูบุบนิดหน่อยครับ ฝากระโปรง ก็ขายตามสภาพนะครับคันนี้การตามสภาพ เปิดราคาที่ 285,000 บาทนะครับ เอกสารอินวอยนะครับ ถ้าไม่เอาเอกสารก็ลดไม่ได้ครับ เพราะว่า อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ ซื้อขายก็ได้ครับใบซื้อขายก็ลดลงไปอีกนะครับ อันนี้ก็ติดเทอร์โบมานะครับ จากเจ้าของเก่าเขาติดมา หางไฮดรอลิกไวนะครับ เนี่ยยางยังดีๆอยู่เลยครับยางเต็มอยู่เลยสี่เส้นนะครับ ลูกค้ามาเห็นโทรมาถามเห็นภายนอกก็ ไม่ชอบเท่าไหร่ครับ แต่คันนี้รับรองประกันระบบดีเลยครับ หางเกียร์ท้ายเครื่องเนี่ยดีเลย ไฮดรอลิกนะครับ ภายนอกก็อาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่ครับ แต่โครงใบมีด ก็กับโครงผานสวยนะครับ W ใหม่ก็สวยแล้วครับคันนี้ ถ้าลูกค้าพอใจตามสภาพก็เอาไปครับ ไปเก็บเองเอาเอง นะครับ หรือจะให้เราบิวให้ใหม่ก็ได้ครับ เช็คเพิ่มเติมตรงไหนก็ว่าไปครับ ก็ แล้วแต่จะ ต้องการนะครับ เดี๋ยวจะลองเครื่องให้ดูนะครับ ลองเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องดังดีนะครับ เครื่องนิ่มดี เครื่องติดง่ายครับ คันเร่งอ่อนไปหน่อยครับ ก็เลยต้องเบิ้ลช่วย ไม่ต้องกดจมูกปั๊มนะครับ ปั๊มดี ครับปั๊มเชื้อเพลิงดีนะครับ เราจะเบิ้ลให้ฟังนะครับ ยกหางให้ฟังให้ดูนะครับ เบิ้ลให้ฟัง เบิ้ลให้ฟังนะครับ ปั๊มดีนะครับปั๊มดี ยกข้างหน้าดู ไม่ต้องเบิ้ลไม่ต้องเบิ้ลไม่ต้องเบิ้ล ไม่ต้องเบิ้ลไม่ต้องเบิ้ล ยกเฉยๆยกเฉยๆไม่ต้องเบิ้ลนะครับ ก็ถือว่าเร็วครับ ไฮดรอลิกหลังครับ ไฮดรอลิกหลังไม่ได้เบิ้ลเลยครับ ขึ้นดีเลย ครับขึ้นไวนะครับ ขึ้นไวมากปั๊มดีครับปั๊มเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ เนี่ย ขึ้นดีครับไฮดรอลิก ก็ตอนที่ไปซื้อมาก็ลูกค้าใช้งานไถนาอยู่นะครับ เพราะว่า ไปซื้อกลางงานเลยครับ เพราะว่า เรา test ระบบในตัวลูกค้าใช้งานดูเราเห็นระบบการทำงานก็โอเคเลยครับ หางไฮดรอลิกนี่ผ่านเลยครับ แต่ดับเครื่องก็ยังมีร่วงมีลั่นบ้างนะครับ แต่เวลายกทำงานเนี่ยทั้งวันครับมันยกเร็วทั้งวันเลย พวงมาลัยเบาครับ เครื่องไม่ดันครับเครื่องน้ำไม่ดัน เครื่องน้ำไม่ดันนะครับ เครื่องดีครับ เครื่องดีสองคานสวยครับ คอช้างเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับสองข้าง ก็จะมีซึมที่เดียวคือแท่น power นะครับ เดี๋ยวจะเก็บให้ใหม่ ครับถ้าลูกค้าพอใจ สภาพตรงไหนก็คุยกันได้ครับ จะให้ทำสีก็ได้ครับ เก็บงานเพิ่มเติมแต่งสวยๆก็ได้ครับ ประมาณนี้ครับ ระบบดีครับคันนี้ก็เอาไปใช้ก็ถือว่าโอเคครับ ได้ยางใหม่ครับสี่เส้น ไม่ต้องเปลี่ยนเพิ่มครับ เฉพาะยางนี่ก็30,000กว่าบาทแล้วครับ ให้ดูนะครับรอบคัน มีเวทให้พร้อมครับ มีหลังคาผ้าใบให้นะครับ เพราะของเดิมมาไม่สวยครับ เราตัดทิ้งแล้วก็จะเอาผ้าใบใส่ให้ครับของใหม่ นะครับ ประมาณนี้ ก็ถ้าลูกค้าเล่นใช้งานสภาพนี้ก็โอเคครับ ใช้งานได้เลย นะครับ ก็มาชมตัวจริงได้ครับที่อู่ ก็มี มาลองได้ครับ ลองระบบ test ขับทำงานดูครับ วิ่งดูนะครับ เกียร์ท้ายไม่มีหอนนะครับ วิ่งเงียบดี ประมาณนี้ครับ ก็จะมี ช่วงนี้ก็ เก็บงานให้ลูกค้าครับ ลูกค้าที่สนใจก็ สั่ง สอบถามเข้ามาแล้วนะครับ 640 TS90 พวกนี้ครับ เราทำอยู่ ก็มีคันที่จะเตรียมส่งก็หนองบัวลำพูนะครับคันหนึ่ง ครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูครับ แล้วก็ 610 คาราโร่เพิ่งติดที่ติดจองไปนะครับ ก็ทำให้ลูกค้าอยู่ นะครับ แล้วก็ 640 นะครับ มีหลายคันอยู่ครับที่ติดจองก็ กำลังเคลียร์ให้ลูกค้านะครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็ โทรมาสอบถามที่เบอร์โทรนะครับ 0897200943 นะครับ เบอร์นี้ ครับ add ไลน์ก็ขึ้นเบอร์นี้นะครับ สอบถามเข้ามาได้ครับ 6,600เรามีอีกคันหนึ่งครับ คันนั้นเป็นรถเช็คมาทั้งคัน ครับที่รีวิวให้ดูตอนนั้นตัวนั้นเราจะทำสีใหม่ครับ เก็บงานให้ใหม่ให้เอี่ยมๆเลยครับ ประมาณนี้ครับ คันนี้ถ้าเก็บสีใหม่ แต่งใหม่ก็สวยแล้วครับ ใบด้านหน้าก็ตามสภาพนะครับ ว่าเราขายตามสภาพ ถ้าลูกค้าพอใจเพิ่มเติมตรงไหนเรามีเปลี่ยนให้นะครับ สภาพที่ดีๆเราก็มีใส่ให้นะครับ อยู่ที่การตกลงคุยกันนะครับ ไม่ใช่ว่าให้แบบนี้ไปก็ ว่าไม่สวยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็มาคุยกันได้ครับ รายละเอียดต่างๆ มันอยู่ที่การคุยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ